วันนี้นะครับพามาพบกับรถที่ร้อนแรงที่สุดร้อนกว่าอากาศณช่วงนี้นะฮะก็คือนี่เลยคันข้างหลังผมเลย Tank สามร้อยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมตะก้อจาก S T B Power พามาชมเจ้านี่ครับ Tank สามร้อยต้องบอกว่าเป็นรถที่กำลังร้อนแรงและฮิตมากๆในยุคนี้ร้อนสู้อากาศไปเลยครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้ามาจากจังหวัดมุกดาหารครับก็ทำสเต็ปโหลดมาประมาณนิ้วหนึ่งใช้โช้คสปริงจาก Profender นะครับหน้า Queen หลังปรับแปดนะครับแล้วก็สปริง progressive วันนี้ลูกค้าบอกว่ามันยังมีอาการอยู่ยังตึงๆอยู่ครับปรับนิ่มก็อย่างที่รู้เลยครับปรับนิ่มมันก็ยั่วโยนครับต้องปรับแข็งตอนนี้ลูกค้าปรับเบอร์หลังอยู่เบอร์สี่แล้ววันนี้อยากลอง S T B Power ครับเราบอกว่าถ้าลูกค้าใส่ชุดโช้คแบบนี้มาแล้วต้องการความนุ่มนวลนะครับผมแนะนำเลยว่ายังไงก็ต้อง ball joint ลูกค้าบอก say yes เลยถ้างั้นวันนี้มาติดตั้งตัว Z-Link รุ่น ball joint ครับพร้อมทั้งอัปเกรดลูกหมากกันโคลงใหม่แบบปรับได้นะครับจากยี่ห้อ Sandcat เพื่อให้ระยะของลูกหมากกันโคลงครับทำงานได้ดียิ่งขึ้นติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไง feeling จะดีขึ้นไหมนะมาชมกันครับ
Z-Link นะครับเป็นรุ่น ball joint แขนสีดำครับพร้อมลูกหมากกันโคลงจาก Sandcat นะครับตรงรุ่น Tank สามร้อย เราจะเอาทั้งหมดนี้นะครับเข้าไปเติมในตัว Tank สามร้อย สเต็ปโหลดหนึ่งนิ้วคันนี้ครับ
นี่จะเป็นช่วงล่างนะครับด้านหลังของตัว Tank สามร้อยดีเซลนะครับ ก็จะเป็นระบบคานแข็งนะครับมี coil spring แล้วก็มีแผ่น hard bar ตอนนี้เราถอดแผ่น hard bar ออกไปแล้วครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์จับแขนซ้ายขวานะครับเข้ากับตัวรถอยู่ ซึ่งตัว Tank สามร้อยเองนะครับก็จะเป็น กลุ่มรถช่วงล่างที่เหมือนกับพวกกลุ่มรถตลาดทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Fortuner มิว เอ็กซ์ Pajero ครับอะไรพวกนี้ก็จะเป็นระบบเดียวกัน ด้านหน้านะครับลูกค้าเปลี่ยนล้อมาแล้วนะครับเป็นล้อลายดีนครับจากกับยางเดิมที่มากับรถครับพร้อมกับอัปเกรดโช้คหน้านะครับเป็น Queen Series จาก Profender นะครับ สเต็ปลดลงมานิ้วหนึ่งครับก็เป็นตัวโมโนครับ สองจุดศูนย์ ปรับแปด sub tank แยกครับ sub tank ก็อยู่ด้านหลังมาพร้อมนะครับกับ สปริงเดี๋ยวหาสปริงให้ดูหลังนะครับก็จะเป็นสปริง progressive แต่ว่ารุ่นนี้จะมีปัญหาที่ยังแก้ยังไม่จบก็คือนี่ฮะเห็นไหมฮะ ขด progressive มันลงมาเสมอกันหมดแล้วครับทำให้ค่า K ค่าที่สองนะครับมันไม่ได้ทำงานเหลือค่า K เดียวก็ไม่ต่างกับสปริง linear ทั่วไปเลยครับอันนี้ที่ผมเช็คมาเหมือน Profender กำลังจะแก้ไข อาการหรือปัญหาตรงนี้อยู่ครับ ด้านหน้านะครับเราอัปเกรดลูกหมากกันโคลงใหม่นะครับเป็นของ Sandcat เป็นแบบปรับระยะได้นะครับอนาคต ลูกค้าจะโหลดเพิ่มจะกลับความสูงเดิมเราสามารถตั้งลูกหมากกันโคลงให้เหมาะสมกับการใช้งานของรถเราได้ครับ ด้านหลังก็เช่นกันครับก็อัปเกรดลูกหมากกันโคลงใหม่ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและระยะที่ปรับได้เช่นกันครับเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน
หลังจากที่เราได้ตำแหน่งของหมุดเชื่อมนะครับเราก็กำหนดหมุดแล้วก็ทำการเชื่อมสร้างหมุดนะครับโดยการที่จะกำหนดว่าตรงไหนจะเป็นหมุดเชื่อมนะครับเราจะมีการวัดล้อนะครับว่าล้อซ้ายขวามันต้องมีการล้นที่เท่ากันถ้าไม่เท่ากันเราต้องดึงล้อให้มาเข้า center ครับหลังจากนั้นจึงจะกำหนดว่าตรงไหนจะเป็นจุดครับ หลังที่เรากำหนดจุดเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับเราสร้างฉากรับแรงแล้วก็จะมาเก็บพวกรายละเอียดงานเชื่อมนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานเชื่อมนะแข็งแรงทนทานแล้วก็สวยงามไปในตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นลบคมลบเหลี่ยมต่างๆนะครับ เพื่อให้ตัวชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมานะครับ มันสวยงามมากยิ่งขึ้น จากนั้นนะครับก็เคลียร์พื้นที่ครั้งสุดท้ายนะครับ พร้อมกับทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปคือการพ่นกันสนิมครับ โดยนี้นะครับเราจะพ่นเป็นสีกันสนิมโดยเฉพาะนะครับ เป็นสีที่ใช้สำหรับพ่นช่วงล่าง จะบอกว่าเป็นสีมันก็ไม่ใช่สักทีเดียวครับ ที่ผมลองจับๆดูมันจะมีความนุ่มๆ และเวลามันโดนเนื้อเหล็กมันจะมีการแบบเหมือนทำปฏิกิริยาบางอย่างกับเนื้อเหล็กครับ หลังจากนั้นนะครับเราติดตั้งตัวแขนสลิงไปแล้วก็ตัดหัวน็อตที่มันเกินออกมา จริงๆรถรุ่นนี้มันไม่มียางอะไหล่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีหรอก ยางอะไหล่มันอยู่ด้านหลัง ทำให้จริงๆไม่ต้องตัดก็ได้นะหัวน็อต แต่ว่าต้องตัดเพื่อความสวยงามครับ
เดิมนะครับลูกค้าปรับความนุ่มแข็งด้านหลังอยู่ที่เบอร์สี่ครับ ติด Z-Link เสร็จแล้วอย่างที่บอกครับ มันต้องนิ่มได้ ลงไปเลยครับสองนุ่มๆเนียนๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Tank สามร้อย การติดตั้งตัว Z-Link รุ่น Ball Joint สีดำแบบเชื่อมกับเสื้อเพลาครับ เป็นไงฮะ ดูดีดูเนียนเลย อย่างที่บอกครับลูกค้าปรับโช้คอยู่เบอร์สี่ครับ ติดตั้ง Z-Link ไปเราปรับเบอร์สองเดี๋ยวเราจะวิ่ง test กันอีกทีนึงสำหรับคันนี้คนที่เป็น เอฟ ซี จะคงจะงงว่าอ้าวทำไมเหล็กกันโคลงอยู่ด้านหลังเหมือนกันแล้วไม่ต้องถอดเหรอ คันนี้ไม่ต้องถอดครับเพราะเราเลื่อนระยะตัวตัว Z-Link ครับให้ถอยออกมาเพื่อหลบเหล็กกันโคลง คันอื่นๆที่ทำไม่ได้เพราะว่ามันมียางอะไหล่อยู่ด้านหลังครับการถอยออกมาเยอะมันจะทำให้ชนยางอะไหล่แต่คันนี้มันไม่มียางอะไหล่ด้านหลังครับก็เลยไม่ชนก็เลยออกมาแบบนี้เลย
ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งตัว Z-Link รุ่น Ball Joint สีดำแบบเชื่อม กับเสื้อเพลาในรถ Tank สามร้อยดีเซลครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะติดตั้งได้เฉพาะแบบเชื่อมเท่านั้นนะครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Tank สามร้อยคันนี้นะครับมาเดี๋ยวผมพามาดูว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง ภายนอกครับทรง clean clean ครับหรูๆคันนี้โหลดมาหนึ่ง หนึ่งนิ้วนะครับใส่ล้อดีน ดูสไตล์เรียบๆหรูๆครับสำหรับใครชอบแนวนี้นะครับทรงประมาณนี้กำลังดีได้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นจากของเดิมครับแล้วก็ได้ความนิ่งมากขึ้นจาก Z-Link จาก S T B Power ครับใครนะครับสนใจทรงนี้อยากได้สเต็ปนี้มาเลยครับทางร้านเรายินดีให้บริการครับ
สรุปนะครับหลังจากติดตั้งตัว Z-Link รุ่น Ball Joint ไป แล้วก็ปรับโช้คด้านหลังลงสิ่งที่พบนะครับคือว่ารถมันมีความนุ่มนวลมากขึ้นครับจังหวะยุบตัวเนี่ยยุบได้นุ่มลึกแล้วก็นวลมากการยกรถนิ่งมากการขับสบายขึ้นครับโค้งดีขึ้นคนนั่งหลังท้ายไม่สะบัดนั่งหลังสบายขึ้นอ่ะถ้าผมพูดไปหาว่าผมโม้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมถามเจ้าของรถเลยดีกว่าว่าติดตั้งตัว Z-Link ไปแล้วอ่ะ เป็นยังไงบ้างให้ feel แบบไหนบ้างอ่ะมาชมกันครับเขาบอกว่าดีเลยครับข้างหน้ายังไม่นิ่งเท่าเลยรู้สึกแปลกๆท้ายนิ่งไม่โยนนุ่มครับเวลาเลี้ยวรู้สึกเป็นก้อนใครอยากนิ่งมาเลยครับ Z-Link จาก S T B Power ครับ